ผมเคยลองก็จากเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยลองดูเกิดมาเป็นคนสักชาติหนึ่งเนี่ยลองอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมอะไรมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะ มันไม่ใช่แนวของชายอ่ะ <laughs> มันก็เลยไม่ต้องสูบ <laughs> เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำในสิ่งที่ดีได้และไม่ดีได้มันก็แล้วแต่คนจะคิดเองแต่สิ่งหนึ่งที่น่าห่วงก็คือถ้าสูบบุหรี่เนี่ยมะเร็งปอดมาแน่นอนไม่ต้องใครแล้วครับแม่ผมเองเนี่ยเมื่อก่อนแกชอบสูบบุหรี่เป็นยาเส้นฮะที่ปลูกเองแล้วก็หั่นซอยแล้วก็ไปตากแล้วก็มาสูบเองในที่สุดแม่ก็เป็นมะเร็งปอด จริงๆแล้วไม่ได้ทำเพื่อใคร ผมทำเพื่อคนในครอบครัว ถ้ารักชีวิตรักครอบครัวนะครับลดละเลิกเถอะครับเพื่อให้ตัวเราอยู่กับครอบครัวไปนานๆอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีอยากให้คนในครอบครัวสุขภาพที่ดี เลิกบุหรี่เถอะครับ